และแล้วเราก็เดินทางมาถึง ตาดพึ่ง หรือตาดเพิง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของน้ำตกตาดตะยิกเสือ เอ็น เป็นไงครับ ต้องถ่ายไกลนะพอถ่ายใกล้ๆแล้ว ละอองน้ำมันมาเกาะ เลนส์มันไม่ชัดนะฮะ ก็ต้องหนีมาสักไกลๆหน่อย เออสวยงามมากครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็อยู่ที่น้ำตก ตาดเพิ่งนะครับหรือตาดพึ่ง นะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ น้ำตกตาดตะยิกเสือก็อยู่ใกล้ๆใกล้กันนะครับ มีน้ำตกตาดตะยิกเสือน้ำตกตาดเพิ่ง น้ำตกตาดเพิ่งน้อย น้ำตก หมูป่านะฮะ นะ สวยงามมาก โอ้ตอนนี้อยู่ใกล้น้ำตกไม่ได้ครับเพราะว่าละอองน้ำตกปลิวมา เปียกหมดเลยครับ